กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Donut Dodo แล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดให้สักคนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเค จาก EP ที่แล้วนะครับผมที่เราได้ทำ quest ดาบนะครับผมต่อมาเราก็จะมาทำ quest ปืนต่อนะครับผม quest ปืนนี่ก็รู้สึกว่าจะ เดี๋ยวนะพี่ยกเลิกก่อนละกัน นะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้ quest แปนไม่รู้น่าจะเป็นแปนนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผม ไอ้ quest แปนปืนเนี่ยต้องทำเลเวลเท่าไหร่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก่อนที่มันจะให้ทำนะครับผมเนาะไอ้ก่อนที่เราจะสามารถรับ quest ได้เนี่ยเราต้องปลดล็อกนะครับผมในการก็คือเราต้องเรียน engram ปืนสไน นะครับผมแล้วก็กับดักหมี กับดักนั่นแหละ ปลด2อันนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนยังไม่ได้ปลดเนี่ยเดี๋ยวมันจะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับผมเราก็ไป พิมพ์ชื่อมันแล้วก็หาเอานะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหาหมีก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเนาะพี่ก็จำไม่ได้ว่ามันตีต้องตีกี่ตัวเพราะตอนนี้มันยังไม่ได้แบบ คือ quest มันอะ เหมือน quest มันให้เราไอ้นี่ก่อนอะ quest มันให้เราแบบ craft ของ2อย่างมาก่อนนะครับผมกับดักหมีกับ กับดักหมีนะครับผมกับอะไรกับปืนสไนนะครับผมเนาะแต่ว่า พี่ขี้เกียจ craft นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวจะไปล่าหมีเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว quest พวกนั้นมันก็จะผ่านของมันเอง นะครับผมเราหาหมีก่อนเลยเจอเดี๋ยวนี่ไเทระเบิร์ด เทระเบิร์ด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  เจอตัวป่วนอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ต้องหาหมีก่อน โอ้โห อยู่กันเป็นฝูงเลยป้าสิเอามา เข้ามาโอ้โห ดูกี่ตัว <laughs> บินกันเลี้ยวล่องเลยนะผมมาดิ หาดิอุ้ยโหยังไม่หมดกี่ตัววะเนี่ย 7-8 ตัว โอ้โหแล้วของ <laughs> เดี๋ยวเก็บคิตตินไว้ก่อนนะครับผมไอ้นี่สำคัญนะครับผมเอาไว้ใช้ โอ้โหที่เหลืออะไรน่องนึ่งอะไรเต็มไปหมดเลยอะเดี๋ยว drop ก่อนนะครับผมทิ้ง น้ำหนักจะได้ไม่ต้องเยอะมากอันนี้อะไรอะ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องใช้นะครับผมเนาะเพราะว่าชุดเกราะมันก็กันหนาวได้อยู่แล้วอะไม่จำเป็นแล้วนะฮะ ไปต่อโอเคน้ำหนักลงอันนี้อะไรเนี่ย ปึ๊บ หมวกลูกเราจะแตกแล้วนะครับผม ได้ มา ต้องซีเรียสเยอะนะครับผมหาต่อหาหมีต่อ โอ้ยโอ้โหเจอลิงลิงกำลังบวกกับคาโน่นะครับผม ปั๊บ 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 เนี่ยมันมีสัญญาณแต่ไม่เห็นตัวว่ะ เราต้องรอชายหาดปะว้ายล่วงเอาชปุ๊บเอาชปุ๊บเอาชปุ๊บโอ้ยกระโดดก่อน โอ้โหตกมาตรงมดพอดีเลย มามามาไอเทเลเบิร์ดอีกมา มาเข้ามากันหมดมามาโอ้โหตัวนี้270เฮ้ยมันน่าจับวะเนี่ย เสียดาย ไม่ทันแล้วนะครับผมโอ้โห270ถือว่าแบบ ตึงอะตึงเลยอะ นี่อะไรอะไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ปึ๊บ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 ยังไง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  ยังไงจะเอาไหมล่ะโอ้หนีไปไหนนี่ไงนี่ไงอันนี้เลเวล30นะครับผมไม่เท่าไหร่ ไปหาหมีต่อ ข้างหน้าใช่หมีปะ โอ้โหเจอแต่ไอ้ฝูงฉันโอ้โหน้องฝูงมันเบิร์มันเยอะไปปะเนี่ย โอ้โหมามามาถือว่าเป็นการเก็บเวลไปด้วยมามาให้หมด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  มาให้หมดมาให้หมดนี่เรียบร้อยโอเค เฮ้ย เดี๋ยวอยู่จุดไหนแล้ววะเนี่ย ไม่ปกติมันแบบเยอะเยี่ยเลยนี่ว่าหมีอ่ะ มันให้เรากลับไปหาที่เดิมอีกแล้วนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ๋อเหมือนใกล้เหมือนใกล้อ๋อเจอแล้วตัวหนึ่ง เจอเป้าหมายยืนยันเป้าหมายนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่โอเค โอเคมันได้คิว2ตัวนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรา นะฮะจะกลับไปเราจะต้อง save อีกรอบเหมือนกันครับทำเหมือนดาบเลยนะครับผมนั่นมันเป็น quest นะครับผมถ้าเราได้แบบ damage สัก300กว่าก็โอเคแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราหาหมีอีกตัวหนึ่งให้เจอก่อนนะฮะแล้วเราก็จะออกไป save ไหนวะ ปึ๊บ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 เจอแต่ฝูง Terror Bird โอ้มึงเยอะไปเจอแต่ฝูง Terror Bird โอ้มึงเยอะไปไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ยพี่ว่ามันเยอะไป เอาจริงเอาจริงเยอะเกิน โอ้คาโน่เวล160 Terror Bird 200โอ้โหโอ้โหเวลเยอะยังไม่พอนะผมอยู่กันเยอะแยะด้วยโอ้โหถึงขั้นแบบ กระตุกกระเติกอะไรกันเลยทีเดียวเดี๋ยวหาหมีต่อ เห็นเมนูใหม่เห็นเมนูใหม่โอ้ยลิง อันนั้นอะไรอะโอคาโน่ อุ้ยมันบอกอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวนะ หมีเหรอ อยู่ไหนอะ เอ้ยอย่าไปทำมันอย่าไปทำมันอย่าไปทำมันคาโน่อย่าไปทำมันอย่าไปทำมันรอตายไหม เวน ตาย <laughs> ไม่ได้ตายเพราะคาโน่ตายเพราะถูก ตายเพราะพี่เองนี่ผม อันนี้มัน damage เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ที่พี่มีอยู่ มันได้มานะครับผมจากการ โอ้ damage 600มันไม่ใช่300ดิมันต้อง damage สักพันขึ้นนะครับผม 1,200อะไรอย่างเงี้ยถึงแบบกำลังดีนะครับผมอันนี้มันน้อยไปหน่อย นี่เวลอะไร40ถ้าเกิดเราเจอไอ้เทเรโนดอนเราก็จะจับด้วยนะครับผมเนาะ ตอนนี้เราต้องหาอีกตัวหนึ่งให้เจอซะก่อนนะครับผม ถือว่าเป็นแปลนที่แบบ ไม่ค่อยดีนะครับผมเนาะปืนสไนปืนนี้ นะครับผมเพราะว่ามันแค่600เอง เฮ้ยอะไรอะ Emperor Note หรือเปล่า มีเปล่า ไหนดูสิ ไม่มีเอ้ยมีไม่ไง อ๋อแมงปอว่ะ แมงปอ ไปต่อ เฮ้ยวิว up กันเลยทีเดียวเชียว up ไปดิ เอาให้ปังเย็นมัน damage ถึง1,000นะครับผม ไม่มีมันหายไปอีกแล้ววะ มันไม่มีเหรอแถวเนี้ย หมีมันจะมี2ตัวในป่าไม่ได้นะ โอ้ยมาอีกแล้วไอ้นกเวน ไม่ใช่เด็กไอ้ไก่โต้ง ไอ้ไก่เวน อะไรหนีอะไรกันมาอีกอะนะครับผมหาหมีต่อ อ๋ออยู่กันอยู่เยอะอ๋อมาอีกแล้ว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  โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย เฮ้ย หมีไปไหนหมดวะเนี่ย นะครับผม เราวิ่งตั้งนานแล้วยังไม่กระพริบเลยเนี่ยเอากระพริบแล้วกระพริบตรงนี้ กระพริบต่อเปล่ากระพริบต่อเปล่า กระพริบต่อปะเนี่ย อ๋ออะไรของมันวะเนี่ยมันบอกให้วิ่งไปทางนี้นะครับผม โอ้โห มากันอีกมากันอีก เอาอะไรมากัดเสร็จแล้วก็หนีกู อะไรของวะ โอเคไปต่อครับผมมันบอกให้ไปตรงนู้น มันบอกไปตรงนู้นแล้วเราจะเจอ ปึ๊บ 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 save ขึ้นอีกอ่ะ ไหนวะ ไหนวะ ว้ายอะไรเนี่ย ไหนวะหมี ไหนอะ โอ้เจอแล้วครับผมโอเค อ่ะ ตอนนี้เราเจอหมีแล้วนะครับผมเราก็จะทำการ save ก่อนเลยนะครับผมนี่ save นะครับผมแล้วก็ออกนะฮะ ก็ทำเหมือนดาบครั้งที่แล้วนะครับผมเนาะ เหมือนกันเลยนะฮะ โอเคแล้วก็กดไปไอ้นี่พี่ก็ลบเลยแล้วกันนะครับผมพี่จะ save อันใหม่ทับไปเลยนะครับผมเพราะอันเก่าไม่มีอะไรละ แล้วได้ของที่ต้องการแล้วนะครับผมโอเคไปลุยต่อ มาเรามาลุ้นกันนะครับผมว่ารอบนี้เนี่ยผมเราจะ ได้เป็นปืนสไน damage ที่เท่า damage เท่าไหร่ถ้า 1,200 ถือว่าโอเค นะครับผมจริงๆ 1,100 ก็โอเคแล้วล่ะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นดู นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอเค quest เสร็จนะครับผม ปึ๊บเด้งมาไหม โอเค ตอนนี้เราก็ได้แปลนมาแล้วนะครับผม อันนี้อันเก่าใช่ไหม อันนี้อันใหม่ปั๊บโอ้โอ้โอ้ เกินคาด น้องๆ เกินคาด 1,200 พี่ว่าเยอะนะครับผมไอ้นี่ 2,000 เอาแล้วนะครับผมเอาโอ้โหแล้วหน่วย แล้วดูมันใช้เหล็กเนี่ยผมน้องๆดู 11,304 เนี่ยผมใช้ไม้ 3,000 โอ้ยหาตายเนี่ยผม โอ้แต่มันก็คุ้มอะเหล็กเยอะขนาดนี้เดี๋ยวพี่คงจะต้องไป จับนกแล้วก็ทำฟาร์มเหล็กเนี่ยผมบน จุดภูเขาไฟเนี่ยผมเนาะ ใช้เหล็กอย่างเยอะเนี่ย โอ้โห แต่มันก็มีวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปลงถ้ำดูไหมถ้าเกิดเราหาได้แบบได้เกิน 2,000 เราก็จะไม่ทำไง อันนี้ 2,000 เลยเว้ยเฮ้ยที่ดีว่ะ 1,200 ว่าดีแล้วนะครับผม 2,000 นี่ดีก็ไปอีกเนี่ยผมมาดิ ทีเล็กทีเล็กแล้วไงทีเล็กแล้วไงทีเล็กก็ไม่ได้ใหญ่หรอกนะ ไปครับต่อไปเราจะไปจับนกกันนะครับผมเราไปหา ทีเรโนดอนนะครับผมเลเวลสูงจริงมันทาเปจาร่าได้ยังวะ เราทำอ่านทาเปจาร่าได้ปะวะ ถ้าเกิดเจอทาเปจาร่าเราจับทาเปจาร่าดีกว่าปะทาเปจาร่า ทาเปจาร่าเหรอ น่าจะยังไม่มีให้จับนะครับผม น่าจะยังไม่มีอันขี่ได้ผมน่าจะสัก50กว่า แต่จริงๆเราได้ไอ้นี่ก็โอเคแล้วนะครับผมได้แค่เจเนอเรดอนเนาะ โอ้เล็บยาวนะครับผมขอชมหน่อยเล็บยาวเลเวลเท่าไหร่40เนี่ยผมอุ้ยเราไม่เอาไม่บวกนะครับผมเดี๋ยวก่อแตก เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยอย่าไปยุ่งเท่าไหร่นะครับผมตัวแบบนี้นะฮะ เอาเฮ้ย raptor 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 ตัวพี่หนักหรืออะไรวะเนี่ยทำไมมันแบบดูแบบ เนาะโอ้โหเนื้อเพียบ drop ให้หมด drop ให้หมด เอาเนื้อนี่ไปกิน ก็ ไปจับต่อนะครับผม โอเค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  เฮ้อ เอาแล้วไอ้นี่อยู่ไหนแล้วโบล่าเดี๋ยวมันก็บินอีกอ่ะ ทีนี้น่าจะได้แล้วล่ะ อยู่เฉยๆเลยนะ อยู่เฉยๆเลยนะ โอเค บอกว่าจะไม่ตายโอเคเรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็จะ เฝ้านะครับผม เราก็คงจะเฝ้ามันก่อนหรือว่าเราจะ ยังไงดีแบบกลัวมันตายอีกว่าแถวนี้แม่งแบบ นะ เดี๋ยวถ้างั้นเราทำไอ้นี่ดีกว่า ทำรั้วหนามแล้วกัน ในผมเราขาดไม้ ไม้เหรอไปฟาร์มไม้ก่อน ไอ้เหี้ยไม้แถวนี้มีเยอะ ไอ้หนูรอไว้เลยเฝ้าไว้ ฟาร์มไม้ก่อน ตอนนี้อากาศมันร้อนนะครับผมมันจะลดเลือดเราเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า ชุดเกราะของเรานะฮะ เป็นเพราะว่าชุดเกราะของเรา โอ้กูละเซ็ง เนี่ยแล้วพอถอดอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวกูก็ตายอีก นะ โอเค เมื่อเราไอ้นี่น่าจะหมดใช่ไหม ไฟเบอร์น่าจะหมดแล้วปะ หรือไม้หมด โอเคไม้หมดนะครับผมไฟเบอร์น่าจะ craft ได้อีก2อัน5อันพอดี ถ้าเราได้5อันก็ work เลยนะครับผม โอเคเราจะได้กันพื้นที่ไว้นะครับผมไม่ให้มีตัวอะไรเข้ามานะฮะ มากันก่อนอันดับแรกเรากันจากด้านหน้านะครับผมปึ๊บ แล้วก็ด้านนี้ เพื่อความประหยัดเราจะเอาให้ชิดหน่อย โอเค ปึ๊บ โอเค แล้วก็ ไปทำอีก2อันนะฮะ อันนี้ด้วย เชาะ อ๋อยังไม่พอ หรือเอาแค่4อันดี4อันพอแล้วปะ เฮ้ย4อันน่าจะพอแล้วมั้งพอแล้วนะครับผม4อันพอ เราปิดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารื้อถอนทีหลังเอาโอเค อย่างน้อยๆเราก็กันมันตายได้แล้วนะครับผมมันมีช่องนิดนึงอะ ยังไงดีเราจะ นั่งไปไหมหมอบไปได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยคานได้ไหม คานไม่ได้นะครับผมคานเข้าไปก็ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร โอเคต่อไปเราก็ รอก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะหรือไม่เราก็อาจจะต้องทำที่นอนนอน อาจจะต้องทำที่นอนแล้วก็นอนไปนะครับผมเราวิ่งกระโดดข้ามไปได้ปะฮึบ ไม่ได้ด้วย ก็คงต้องรื้ออย่างเดียวถูกไหม ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วเราทำที่นอนนอนเลยนะฮะ โอเค ที่นอน นอนเลย ในขณะที่นอนเราก็ทำแคมป์ไฟด้วย แคมป์ไฟย่างเนื้อด้วยนะครับผม นะครับ ปึ๊บแคมป์ไฟวาง ย่างเนื้อกินอร่อยเหาะ แล้วก็ เนื้อนี่เรามีเนื้ออยู่ไง นี่70มัน ย่างเลยครับผม แล้วเราก็กินให้อิ่มนะครับผมแล้วก็นอนให้หลับ ตื่นขึ้นมาก็จะมืดๆหน่อยแต่ก่อนนอนเดี๋ยว ก่อนนอนพี่ว่าเรา เดี๋ยวมันจะตื่นไวอ่ะเราเอายาเนี่ยให้มันกินไปก่อน แล้วก่อนลองนอนดูรอบนึงก่อนไหม นอนดูรอบนึงก่อนมันจะตื่นไหมอ่ะ น่าจะไม่มั้ง น่าจะไม่จะลองเสี่ยงดูไหมเสี่ยงดูดีกว่า เฮ้ยไม่มีเนื้อสุกเลยเว้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหเนื้อก็ไม่เต็ม ปิด พอที่เราจะเข้าไปได้แล้วกัน โอเคพอเข้าได้ไหม โอเคพอเข้าได้นะครับผมเราพอแทรกตัวเข้าไปได้ โอเค แต่เนื้อไม่มีเดี๋ยวกินเนื้อก่อน น่าจะพอได้ น่าจะพอเราอิ่มแล้วล่ะ นะครับเดี๋ยวไปดื่มน้ำให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะนอนนะครับผม แล้วก็มาดูกันว่าค่าสลบของไอ้ค่าหิวมันจะลดไปเยอะแค่ไหน แล้วผมพอค่าหิวมันเยอะเราก็จะไปล่าเนื้อนะครับผม โอ้แต่ลดเร็วจังเลยอะเอาไปก่อนสัก 2-3 ทีแล้วกันเพื่อกันเหนียว โอเค อ่ะนอนเลยนะครับผมไหนๆก็จะมืดแล้วด้วย เอ้ามันบอกสว่างอยู่ปะโทกะละมังสักรีด <laughs> งั้นคงต้องรอเนี่ยครับผมเนาะอาจจะต้องรอมันก่อน ว่าค่าหิวมันลดไปเยอะแค่ไหนนะฮะ หรือไม่ต้องสนใจให้มันไปเลยดีไหม อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวระหว่างที่เราไปล่าเนื้อแล้วกันมันก็คงจะหิวต่อไป ไปเราไปล่าเนื้อน่องก่อนนะครับผมเนาะแต่เรามียาคูณ10แล้ว อาจจะไม่ต้องนอนก็ได้ โน่นเลยเจอแล้วครับผมตัวให้เนื้อนะฮะ พาราเซอร์นะครับผม ยักษ์ใหญ่นะครับผมตัวนี้ให้เนื้อน่องเยอะมาก โอ้โหมีถึง2ตัวแล้วก็ล่าถึง2ตัว นะครับ อ๋อกัดดิกัดดิกัดดิ กัดสิกัดสินี่เรียบร้อยครับผม โอเคเราได้เนื้อน่องมา9ชิ้นเดี๋ยวยังมีอีกตัวหนึ่ง เราจัดอีกตัวหนึ่งก่อน ทั้งหมด ยักษ์ใหญ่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 โอเคได้มา8ป่ะ เดี๋ยวเราเอาให้มันไปเลยแล้วกันเนาะ พี่ว่ามันน่าจะ เนื้อน่องน่าจะขึ้นเยอะอยู่แหละ นะครับผม ว่าน่าจะขึ้นเยอะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ยังไงเอายาคูณ10ไปก่อนเลยนะครับผมนี่ที่ได้มา ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยตอนนี้เราใส่ยาคูณ10ไปให้แล้วนะครับผมต่อไปก็คือหน้าที่ของ เนื้อน่องนะฮะ เป็นหน้าที่ของน้องเนื้อน่อง ที่น้องจะทำหน้าที่ โอเค ฮึบ โอ้ <laughs> ไม่ต้องนอนด้วยซ้ำนะครับผม โอเคต่อไปเรามาทำอานกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะ อานขี่ทิราโนดอนนะฮะ รู้สึกจะ ไหนวะ อ๋อนี่ ตอนนี้เราขาดไฟเบอร์นะครับผมกับหนังพอแล้วแต่ว่าเราขาดไฟเบอร์เดี๋ยวเราใช้ไฟเบอร์นะครับผมเนาะ โอเคฟาร์มไฟเบอร์ก่อน รู้งี้น่าเอาเคียวน่ามีเคียวติดมานะ เฮ้ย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 อีกแล้ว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  ช่วยด้วย แล้วกูจะช่วยด้วยทำไมวะกูก็มีดาบมึงมาดิ มันเป็นอะไรนักมันเป็นอะไรนักฮะ <laughs> ลืมตัวไปว่าตัวเองมีดาบ <laughs> ร้องหาคนช่วยเฉยเลยกู แล้วทำไมกูไม่เอาดาบฟันวะปะโถ แต่เมื่อกี้เราตายไง แต่รอบนี้เราใส่ของ3ชิ้นอยู่มันเลยแบบถึกหน่อยใช่ไหม โอเคไปเราฟาร์มไฟเบอร์ต่อ นะครับผม นี่รอบนี้เราใส่กางเกงไปด้วยเลยดีกว่าเพื่อความถึกทนทานใส่เสื้อไปเลยแล้วกัน ไม่ร้อนด้วยอ่ะมากางเกงไม่ต้องใส่ใส่แต่เสื้อ ตัวอะไรมันตีกันว่าได้ยินเสียงเอิงอ่างเอิงอ่างอยู่เนี่ย เอาไฟเบอร์หมดอีก ไปฟาร์มไฟเบอร์ต่ออุ้ยตรงนี้มี ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คืออุ้ยเราหอกอะไรเนี่ย ตอนนี้เราหอก damage หลอยถ้วยนะครับผมดอกเราทิ้งเลย drop ไปเลยนะครับผมไม่ใช้นะครับผมนี่เรามีมีดแล้วอย่าไปกลัว เรามีมีดแล้วก็จะไปกลัวทำไมล่ะอ้าวเรามีปืนด้วยเฮ้ย ลืมไปว่าตัวเองมีปืน ปืนลูกซองว่ะ อะไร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 อยากโดนเป่ากระหม่อมสักหน่อยไหมล่ะ <laughs> ลืมไปว่าตัวเองมีปืน เกมอุตส่าห์แจกให้ทำไมไม่ใช้นะผม ฟาร์มไปไฟเบอร์ ฟาร์มไปไฟเบอร์ โอเคฟาร์ม เอามดมาทำไม มดมาทำไมล่ะมาทำไมล่ะมาทำไมมาทำไม มาทำไม โอเค ฟาร์มต่อ ตอนนี้เราได้ไฟเบอร์เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังไม่พอนะครับผม ตอนนี้เรามี103ขาดอีก25ฟาร์ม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  เนี่ยครับผมเนี่ยเราก็ได้คิตินจากไอ้พวกนี้แหละนะครับผมเอาไปทำอานนะครับผมมันใช้ได้ทั้งคิตินทั้งเจลาตินเลยนะฮะ ไปฮึบฮึบ ฮึบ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  โอเคว่าน่าจะพอแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปหาเนื้อเอ้ยไม่ไปหาเนื้อไปเอาหนัง นะครับผมกับลูกๆของเรานะครับผมเมื่อกี้ โอเค กูหลงทางไหมเนี่ยหวังว่าจะไม่หลง โอเคโอเคอยู่นู่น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  แหมนึกว่าจะหลงทางอีกรอบ หลงนี่ก็แย่แล้วนะผม โอเคเอ้ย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 มีตัวบุกรุกพื้นที่ มีตัวบุกรุกพื้นที่ โอเค เดี๋ยวดูหนังหน่อยขอมีหนังไหมมีหนังไหมมีแล้วผม600กว่า โอ้อย่างเยอะ อ่ะ ตอนนี้เราก็คราฟอ่านได้แล้วนะครับผมเนาะโอ้โหได้ขี่นกสักทีกู เล่นมาตั้งหลาย EP แล้วเพิ่งจะได้ขี่นก เอาไปเลยลูก เอาไปใช้ลูก อ่ะ นั่นแหละโอ้โหบินได้ยัง เฮ้ยบินได้เลยโอ้โห ลง landing โอเค เอาไฟอ่ะฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็คงจะต้องประมาณนี้ก่อนนะครับผมป่านั้นเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการทำ quest เนี่ยผมเพื่อเราจะได้แปลนปืนสไนนะครับผมนอนแล้วก็จับเจ้านกปากแหลมเทเรโนดอนนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะผมสามารถเข้ากดไลค์เข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อนนะครับผมเจอกันใน EP หน้า EP หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
All I ever had and ended up alone. You sound now you're hanging with your friends, and you don't answer after 1 a.m. Now I know you'll miss me when I'm gone. I've heard every excuse, but I don't want you around.